สามเคล็ดลับค่ะลดพุงยื่นๆของเราให้แฟบลงนะคะ เพื่อนๆมีปัญหาเหมือนกันกับปุ้ยใช่ไหมคะว่าเรานะคะบางทีเราก็คิดเราก็ไม่ได้อ้วนสักเท่าไหร่เลยดูก็แบบผอมๆไว้ใครก็บอกว่าเราผอมนะคะ แต่พุงเราเนี่ยค่ะยื่นเอายื่นเอาอะค่ะอ้วนแต่พุงนะคะเรียกว่าพุงป่องอะค่ะวันนี้ค่ะปุ้ยมีสามเคล็ดลับอะค่ะที่จะมาบอกให้เพื่อนๆทราบว่าเราจะมีวิธียังไงนะคะที่จะช่วยลดพุงยื่นๆของเราให้แฟบลงได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ้ย forty up นะคะ เพื่อนใหม่กด subscribe ไลค์กระดิ่งนะคะ เพื่อนเก่าชอบกดไลค์นะคะ ส่งต่อกดแชร์ค่ะ หลายๆคนนะคะน่าจะกำลังประสบปัญหาเหมือนกันนะคะ บางทีพยายามที่จะลดความอ้วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายนะคะ plank นะคะ หรือว่า sit up ค่ะ ยังไงนะคะพุงก็ไม่ค่อยจะลดสักทีหนึ่งนะคะ นั่นเป็นเพราะว่านะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วไปที่ลดน้ำหนักอะค่ะ มักจะลดส่วนอื่นๆก่อนค่ะ ยกเว้นพุงค่ะ พุงจะเป็นอันดับสุดท้ายที่เราอะค่ะจะสามารถลดได้ค่ะนะคะ มี สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ที่เวลาเขาลดน้ำหนักแล้วพุงเขาจะยุบก่อนค่ะ ดังนั้นนะคะวันนี้นะคะ ถ้าพวกเราเป็นคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะ เราจะต้องมีตัวช่วยค่ะ ก่อนอื่นทุกคนต้องทราบก่อนนะคะว่าเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ จะช่วยคุณในเรื่องของการลดน้ำหนักได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเรื่องของการกินค่ะ ฉะนั้นนะคะ วันนี้ปุ้ยจะมาบอกเคล็ดลับค่ะว่ากินยังไงค่ะ ให้พุงของคุณยุบค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะว่าอาหารอะไรบ้างที่คุณทานแล้วพุงคุณจะยุบได้ดีค่ะสามเคล็ดลับการลดพุงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆต้องทราบก่อนค่ะว่าส่วนมากนะคะ เวลาที่เราพุงยื่นออกมาเนี่ย สิ่งที่อยู่ที่พุงของเราก็คือจะเป็นพวกไขมันนะคะ แล้วก็ลมค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะลดไขมันแล้วก็ลมที่อยู่ตรงหน้าท้องไปได้ยังไงค่ะหนึ่งค่ะ ลดแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตค่ะ ยิ่งคุณลดแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตมากเท่าไหร่นะคะ พุงคุณยิ่งยุบมากเท่านั้นค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าเวลาที่คุณลดแป้งนะคะ หรือว่าคาร์โบไฮเดรตค่ะ ร่างกายเราจะดึงไขมันที่พุงไปใช้งานนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นสาเหตุให้คุณผอมนะคะ หรือว่าพุงยุบค่ะ ถ้าคุณลดแป้งค่ะ โดยเฉพาะอาหารนะคะ ในช่วงตอนกลางคืนค่ะ คุณต้องหัดหันมาทานนะคะ เป็นโปรตีนนะคะ ผักและก็ผลไม้แทนค่ะ ลดอาหารในพวกแป้ง ไขมัน แล้วก็น้ำตาลในช่วงมื้อดึกค่ะสองนะคะ ลดลมนะคะ ในทางเดินอาหารนะคะ หรือว่าลำไส้ค่ะ โดยหลีกเลี่ยงการทานอาหารที่ทำให้เกิดแก๊สนะคะ หรือว่าลมในท้องได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นพวกน้ำอัดลมนะคะ หรือว่าถั่วค่ะ จะเป็นตัวที่ทำให้เราเกิดลมในกระเพาะได้เยอะค่ะ บางทีนะคะ บางคนทานอาหารบางอย่างไม่เกิดลมในกระเพาะค่ะ เราต้องสังเกตตัวเองว่าเวลาที่เราทานอะไรแล้วเรารู้สึกว่าท้องเราอืดนะคะ แล้วก็ท้องป่องอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าทานไปแล้วเรารู้สึกว่าเราขับถ่ายยากค่ะ อันนี้ค่ะจะเป็นตัวที่ทำให้คุณรู้เกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองว่า เอ้ย เราเป็นคนทานอาหารแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะทานแล้วท้องเราจะป่อง พุงเราจะยืดหรือว่าท้องอืดค่ะ ฉะนั้นก็พยายามเลี่ยงทานอาหารแบบนี้ค่ะ หรือถ้าคุณไม่สามารถที่จะเลี่ยงอาหารเหล่านั้นได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็ทานอาหารที่ขับลมช่วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นพวกมะนาวนะคะกะเพราอะค่ะ ขิงนะคะ สับปะรดค่ะ หรือว่ามะละกอก็ช่วยได้ค่ะ ที่จะขับลมออกจากท้องให้คุณลดอาการท้องอืดนะคะสามนะคะ ทานอาหารที่ทำให้ร่างกายของเราดึงไขมันหน้าท้องไปใช้เยอะที่สุดค่ะ นั่นก็คือจะมีโปรตีนบางชนิดนะคะ ที่ช่วยได้ค่ะ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นพวก apple cider ค่ะ หรือว่าเลือกทานไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำนะคะ เขาจะช่วยดูดซับนะคะ น้ำตาลไขมันนะคะ ไม่ให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายค่ะ จึงมีส่วนช่วยนะคะในการลดน้ำหนักค่ะ เผาผลาญไขมันและก็คาร์โบไฮเดรตค่ะ ก็จะทำให้คุณสามารถที่จะลดพุงอ้วนๆของคุณนะคะ ให้แฟบลงได้ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่กำลังมีปัญหานะคะพุงป่องไม่ยุบสักทีนะคะ ปุ้ยนะคะขอ recommend เลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ปุ้ยใช้เป็นประจำเลยค่ะ ในช่วงเวลาที่อ้วนง่ายค่ะ คือลดนะคะไม่ทานพวกแป้งนะคะ ไขมันแล้วก็น้ำตาลในช่วงมื้อดึกค่ะ แล้วก็เน้นทานโปรตีนนะคะ ในช่วงมื้อเช้านะคะ แล้วก็เย็นค่ะ พยายามเลี่ยงนะคะ อาหารที่มีแก๊สค่ะทำให้เกิดแก๊สอย่างเช่นพวกน้ำอัดลมอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงที่เราลดความอ้วนนะเลี่ยงไปค่ะ จะดีมากเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นกำลังใจกับตัวเองมากๆเลยนะคะ ในการลดน้ำหนัก โดยเฉพาะพวกไฟเบอร์อย่างเงี้ยค่ะ จะต้องทานนะคะ ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการลดน้ำหนัก จะทำให้คุณมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นเลยค่ะนะคะ แล้วก็คุณจะเห็นพุงนะคะ แฟบๆของคุณ คุณก็จะรู้สึกว่าเอออยากจะทำมันต่อไปเรื่อยๆค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังมีปัญหาเรื่องของพุงยื่นนะคะ ไม่ยุบอะค่ะนะคะ ก็อย่าลืมนำสามเคล็ดลับนี้ไปใช้นะคะ จริงๆแล้วปุ้ยใช้จริงมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเคล็ดลับแรกเนี่ยค่ะ ปุ้ยใช้แล้วเห็นผลชัดเจนมากเลยค่ะนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูค่ะ และได้ feedback ผลลัพธ์เป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้ฟังกันด้านล่างบ้างนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ปุ้ยขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเคล็ดลับสุขภาพและความงามแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ ไลค์กระดิ่งค่ะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ค่ะ ให้กับเพื่อนๆและคนที่คุณรักด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ เคล็ดลับสุขภาพและความงามสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวก ปุ้ย forty up